อย่าบั่นทอนชีวิต มีหมวงเลยนะ นะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Rungfa ก็อยู่ที่วัดบ้านมะรุม ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดที่บ้านเนาะ ดูซิว่าสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ คนใหม่ที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ ไป เดี๋ยว Rungfa จะพาไปรีวิววัดบ้านมะรุมของเรา สวยงามมากๆ และที่สำคัญนะ ขอบอกเลยว่าวัดนี้ดังในเรื่องของการเลิกเหล้าเนาะ ใครที่กินเหล้าแล้วแบบเลิกไม่ได้เงี้ย แนะนำให้มาที่วัดบ้านมะรุมเลยนะ รับรองขอบอก เสร็จทุกรายเนาะ ไป อย่าบั่นทอนชีวิตเพราะพิษสุรา นี่นะ ที่วัดบ้านมะรุมของเราก็จะมี ของขายเยอะมากมายเนาะสำหรับคนไหนที่ชอบนะ ของขลัง ตามความเชื่อเนาะ ซื้อไปติดรถติดบ้านนะ มีหมวงเลยนะ
อย่างไร
บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย มีตัวนี้ด้วย มีสร้อยด้วยนะสร้อย ก็จะมีพระเลยนะ น่าจะเช่าประมาณร้อยเก้าเก้านี่แหละ ราคาไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะ นี่ก็ได้นะ หลวงพ่อสมปรารถนานะ ส่วนมากวัดมะรุมวัดบ้านมะรุมของเราจะมีหลวงพ่อสมปรารถนาที่ขึ้นชื่อมากนะ ขอพรอะไรก็ได้ทุกอย่างนะ ไม่อยากจะบอกเลยโหที่บ้านเขาก็มีของดีเหมือนกันนะ มีของขลังขายเยอะเลยเนี่ยเนี่ย นี่ เดี๋ยว Rungfa จะเช่านี่ไปสักอันสาริกา บูชาสาริกาเล่นทองไปหน่อยนะ นี่จะเป็นหลวงพ่อสมปรารถนานะร้อยเก้าเก้า นี่มีสร้อยสร้อยสวยนะ อืมสร้อยสวย พระโอ้องค์สวยเลยนะ ร้อยเก้าเก้า ส่วนมากจะร้อยเก้าเก้าหมดอ่ะ อุ้ยสร้อยสวยนะ นี่นะ ทั้งเส้นนี่แหละร้อยเก้าเก้าอ่ะราคา ก็ไม่แพงนะจับต้องได้นะ ต่อเงินต่อทองโอ้อาไปสักต่อนี่ ส่วนมากจะร้อยเก้าเก้าอ่ะ ก็จะมีบูชาพระประจำวันเกิดด้วยนะ ขึ้นชื่อที่สุดวัดบ้านมะรุมก็คือการเลิกเหล้าเนาะก็จะมีคนมาเลิกเหล้าหนึ่งคนนะก็จะมีหลวงพ่อที่รอนั่ง ที่วัดมะรุมนะคะก็ยังมีหลวงพ่อหลิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลิกเหล้าต่อหน้าหลวงพ่อ ขอหยุดการพนันสามปีห้าปี หรือสามีภรรยาดื่มน้ำซื่อตรงต่อกัน ตลอดทั้งสาบานสมัครผู้ใหญ่กำนัน สทสขอบต บริษัทห้างร้านพนักงาน อธิษฐานของหายแล้วได้คืน ต่างๆนานา มีอยู่ในองค์คุณความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหลิ่งจริงๆ ชายหญิงสามารถอธิษฐานจิตได้ด้วยตัวเอง เพ่งถึงกระแสจิต ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหลิ่งจริงๆ มีความศรัทธาเชื่อมั่นในตัวของท่าน ขอให้ท่านได้ช่วยความเจ็บป่วยไม่สบายต่างๆนานาในตัวเรา อันตัวเราคือภาชนะที่จะเข้าไปต่อเชื่อมหากเราบริสุทธิ์ด้วยกายวาจาใจ หากไม่มีบาปกรรม จนเกินไปย่อมสำเร็จผลอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นคงไม่มีผู้คนพากันมากราบไหว้บูชา ขอพรหลวงพ่อหลิ่งเป็นจำนวนมาก เช่นปัจจุบันนะคะ เช่นปัจจุบันนี้คนที่คิดดีทำดีหลวงพ่อย่อมรู้เข้าใจท่านก็ให้ศีลให้พร สมความปรารถนาทุกประการส่วนคนที่ฝ่าฝืนคำสาบานหรือทำในสิ่งที่ไม่ดี ย่อมมีอันเป็นไปต่างๆนานาบางคน บางครั้งบุคคลที่ทำความผิดแล้วเกิดสำนึกได้มาขอขมา หลวงพ่อก็ให้อภัย บางคนถึงกับมาตายที่วัดก็เคยมี ด้วยคำสาบานของตนเองที่ได้กล่าวไว้ต่อหน้าหลวงพ่อ ว่าถ้าหากหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอให้ผมกลับมาตายต่อหน้าหลวงพ่อด้วยเถิด คนคนนั้นก็กลับมาตายต่อหน้าหลวงพ่อจริงๆ เป็นสิ่งที่อภัยไม่ได้ ถ้าใครจะมาท้าทายลบหลู่ดูถูกคุณท่านเช่นนี้ ด้วยเหตุนี้ผู้คนทั้งหลายต่างชอบใจในองค์คุณความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหลิ่ง เรามาที่วัดบ้านมะรุมนะเพราะเมื่อกี้เห็นไหมก็จะมีคนมาเลิกเหล้านะ เลิกเหล้าคือก็ห้าปีนะ ก็จะเสียห้าร้อยบาทนะถ้าเกิดใครที่กินเหล้าแล้วแบบว่าเลิกไม่ได้สักทีอ่ะก็สามารถมาได้ที่วัดบ้านมะรุมนะของเรามีของขลังเช่นเดียวกันเนาะไปเดี๋ยว Rungfa จะพาท่านผู้ชมไปที่ตรงอื่นต่อนะ สวยงามมากเลยวัดนี้นะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปไหว้ธาตุแม่จอยพ่อเหลียวกันเนาะวันนี้จะไปชักธาตุหน่อยนานๆมาทีก็ไปกราบสักการะพ่อแม่หน่อยนะพ่อแม่เสียไปได้หลายปีแล้วแหละนี่ก็ได้นิมนต์หลวงพ่อมาสององค์เนาะเขาจะอยู่คู่กันนะสองตายายไม่ไปไหน
น้องมึงกระป๋องแม่
คุณตาเฉลียวผันกลางยายจอยผันกลาง จ้ะ ตากับยาย <laughs> สองตายายนะ เพราะเราคู่กันนะ จ้า
เออ
สาธุ ถูกไป
เอาน้องลูกงานไปวางเป็น หายไปไหนลูกชายหลาแกน่ะ นายมานี่ไปไหนลูกชายหลามานี่ไปลูก มาอธิษฐาน
มาเขามานั่งเลยมา
ให้แม่ให้พ่อลูกมา
เออนั่งก็เสียนั่นแหละ
เดี๋ยวตายายเลี้ยงมาน่ะ
อืม
เออ
แต่
ทำ กระดันยูทูบเป็นท่าน มาเด้อ ลูกหลานก็ได้มารับทานให้โยมที่ลงรับไปแล้วก็จง มาเป็นการ อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวาเนรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
สาธุ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสัพสะปโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยตาติกรัตังอิทายะสถานโสอุปกา
เมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปชักธาตุให้พ่อกับแม่นะ ตาเหลียวกับยายจอยเนาะ นานๆทีลูกมาหาก็ชักธาตุให้หน่อยนึงเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตของเรานะ มากราบพ่อกราบแม่นะอย่าลืมมานะนะ แล้วเขาบอกเดี๋ยวที่วัดมะรุมจะมีอะไรดีอีกเนาะไปข้างหน้าก็จะมีย่าโมด้วยนะ ผมก็จะมีย่าโมด้วยนะ ท้าวสุรนารีเนาะ ใครมาก็จะต้องมากราบไหว้ด้วยนะ มีแม่ตะเคียนด้วยนะ ตะเคียนทองเนาะก็จะมีคนมาขอ เลขขอหวยอยู่นะ
วัดมะรุมนะคะก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกเช่นหนึ่งนะคะ อยู่ที่เลขที่หนึ่งสี่แปด หมู่ที่เจ็ดตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ สี่สิบห้า ไร่สองงาน สิบสาม ตารางวา วัดมะรุมได้ก่อสร้างขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้าทรงธรรมองค์ที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยาราวพศสองหนึ่งหกสามถึงสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งวัดมะรุมสร้างขึ้นเมื่อ ประมาณปีพศสองหนึ่งหกเก้าโบสถ์สร้างขึ้นพศสองสองสองสี่และทำการผูกพัทธสีมาเมื่อพศสองสองสามศูนย์แต่ปัจจุบันพระอุโบสถหลังเก่าได้บูรณะเป็นวิหารเมื่อพศสองห้าสามแปดเพราะได้ก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นพศสองห้าสามสองสิ้นการก่อสร้างจำนวนสี่ล้านบาทเศษและทำการผูกพัทธสีมาวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมถึงหกกุมภาพันธ์สองห้าสามแปด รวมเก้าวันเก้าคืนโดยมีพระครูธีรธรรมพิทักษ์ หรือหลวงพ่ออ้ายธรรมธีโรจน์เป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลพลสงครามเมื่อผูกพัทธสีมาแล้วหลวงพ่ออ้ายก็ได้ก่อสร้างสถานีอนามัยมอบให้ชุมชนหนึ่งหลัง สิ้นงบประมาณนับล้านบาทต่อจากนั้นได้ก่อสร้างเจดีย์มัดวิรัตขึ้นอีกหนึ่งหลังสิ้นงบประมาณไปถึง สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บาทบนเจดีย์สถานแห่งนี้ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดีย คุณปู่มากศรีรัตน์นำมาถวายนับแต่นั้นก็ได้จัดงานปฏิบัติธรรมไหว้พระธาตุในวันเพ็ญเดือนสามมาฆบูชาทุกปี โดยเฉพาะในปีพศสองห้าห้าศูนย์ถึงสองห้าห้าหนึ่งและสองห้าห้าสองพระบรมสารีริกธาตุได้เกิดปรากฏการณ์ฉับพลันรังสีเปล่งรัศมีช่วงโชติชัชวาลบนยอดเจดีย์ สว่างไสวไปทั่วบริเวณนี้มีผู้พบเห็นในปีห้าสิบคือคุณแม่ดีขอแถมกลางและอบต.จรัสแก้วกลาง คุณแม่ดีท่านเล่าด้วยความปลาบปลื้มยินดีว่าพ่อแม่ยกนาให้เป็นทุ่งสองทุ่ง ยังไม่ปลื้มใจเท่ากับได้พบเห็นสารีริกธาตุเป็นความรู้สึกที่ไม่อาจเปรียบเทียบได้กับทรัพย์ภายนอก ด้วยประการทั้งปวงเป็นสิ่งที่ได้รู้เฉพาะตนจริงๆเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งผู้ที่ได้พบเห็นคือ คุณพ่อโอนของมีกลางในลักษณะเดียวกับคุณแม่ดีวัดมะรุมเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งซึ่งมีพระพุทธรูปที่สำคัญอยู่หลายองค์อาทิเช่นหลวงพ่อศิลาแรงเป็นหินศิลาหลวงปู่ดำตาเพชร เป็นพระประธานคู่กับหลวงพ่อศิลาประจำอุโบสถวัดมะรุมตั้งแต่เดิม ตาท่านเป็นเพชรหลวงพ่อหริ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ที่นำมาประกอบพิธีสาบานตน หลวงตา โยยเกตคด เป็นองค์ทดแทนหลวงพ่อหลิ่ง ถ้าอยากเห็นผลจริงโดยไวต้องหลวงพ่อหลิ่ง ถ้าเป็นสอนสั่งให้รู้ชั่วดีต้องหลวงพ่อโยย พระพุทธรูปที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นพระพุทธรูปที่ทรงคุณค่าและความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง น่าอัศจรรย์จริงๆ ครั้งหนึ่งหลวงปู่ดำมีต้นโพขนาดใหญ่ อยู่ใกล้กับโบสถ์ถูกลมพัดโค่นล้มลง แต่ไม่ถูกโบสถ์เกิดอัศจรรย์แก่ผู้พบเห็น คนที่เข้าไปในโบสถ์แล้วไม่เคารพไหว้ท่าน คนคนนั้นถึงกับล้มชักดิ้นชักงอ ในยามค่ำคืน ยิ่งไม่มีใครกล้าเดินไปหน้าโบสถ์เลย เพราะมีแสงนางตะเคียนตกน้ำมันอยู่ เป็นเสาใหญ่ ไม้เก่าหาดูยาก หลวงพ่อหลิ่งเป็นพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย มีความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ที่สุดที่จะกล่าวอ้างให้ ผู้คนต่างศรัทธาเลื่อมใสมากราบไหว้ มาขอพรอยู่ไม่เว้นวัน หลวงพ่อหลิ่งสามารถดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายผู้กราบไหว้ด้วยใจศรัทธาให้สมเจตนาทั่วหน้ากัน
เห็นว่าอาจารย์มาดาอุ้ยสาธุดีใจ
อืม
พอดีเขาเป็นแม่ลูกอ่อนก็เลยต้องไว้ตรงนี้ก่อน
โอ
อื้ มดูดิ
ไม่เป็นไร
ถ้าเขาใหญ่ก็จะจะไปไว้
แล้ว
กลุ่มเขาข้างหลัง
กระเป๋า ไอ้กระเป๋าอ่ะนี่เหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะอืม
ใช่ไหมหมากระเป๋า
เขาก็ตัวเท่านี้แหละ
อืม
แค่นี้ใช่ไหม
อ่า น่ารักเชียว
นั่นน่ะ
เนี่ย ตามมาให้มาถ่าย
สี่ห้าปีแล้ว
อืม
สาม
กี่
สามใช่ไหมจ๊ะ
กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้วเนี่ย
ตัว
อยู่ข้างหลังอีกเป็นคอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เนี่ยใหญ่สุดแล้ว
จ้า
เขาใหญ่สุดก็เนี่ย
อืมน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหขอชมหน่อย
ชมหน่อยลูกชมหน่อย
อันนี้ก็อีกนิดเดียวก็เท่านี้ก็หยุดโตแล้ว
นะ อืม
อันนี้นมอะไร
น่ารักจังเลย
ลูกเขาเนี่ยแหละลูกตัวนี้เนี่ยเนี่ย
บรรยากาศที่วัดบ้านมะรุมของเราก็อู้ตอนนี้ร่มรื่นนะ มีต้นไม้เยอะมากมายเลย เห็นเนาะ ทางเดินที่เป็นทางเดินนี่คือเอาไว้สำหรับเดินจงกรมกรรมฐานนะเป็นไงบ้างท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอของวัดบ้านมะรุมนะคะ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube น้องใหม่นะคะ อันนี้นายช่างทั้งหลายเลยป้าได้บุญในหลายเด้อเนี่ย ทำบัตรมารุมเนี่ย
บริเวณนี้ก็จะเป็นศาลาไว้สำหรับปฏิบัติธรรมนะ ก็จะมีหลวงพ่อสมปรารถนาองค์ใหญ่มากๆนะ ที่ชาวบ้านทุกคนมากราบไหว้ขอพรนะคะ
เป็นไงบ้างท่านผู้ชมเนาะวันนี้ Rungfa พาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดบ้านมะรุมนะอยู่ที่ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา วัดที่บ้าน Rungfa นี่เองเนาะ ขอบอกเลยนะว่ามีของดีเยอะมากมายนะมีหลวงพ่อสมปรารถนานะ มีสาบานเลิกเหล้าด้วยนะ มีเมื่อกี้ก็มีคนมาสาบานเลิกเหล้าเลยนะ ใครที่แบบว่าติดเหล้าติดยาแล้วเลิกไม่ได้ก็สามารถมาได้นะที่วัดบ้านมะรุมเนาะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปที่วัดบ้านมะรุมนี่ดีเนาะมีสาระก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยว Rungfa จะพาไปเที่ยวที่วัดแถวโคราชนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย